หนูดีมาแล้วจ้า
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้นะป้าอาร์ตกับแม่เหมยอ่ะนัดขุนเขาไว้แถวนี้แหละ จะพาขุนเขามาเซเว่นใช่ไหมใช่ไหมหมอมี
ใช่แล้ว
แต่ว่ารอนานแล้วเนี่ยยังไม่เห็นขุนเขาเลยไม่รู้อยู่ไหนอ่ะทุกคน
ว้าว
เฮ้ยสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
มาไงอ่ะ
มาแล้วเนี่ยขุนเขา
ใช่ขุนเขาเหรอ
เขาเปิดซิใช่ขุนเขาไหม โอ้ย ขุนเขาใช่ไหมครับโอ้ยนี่ไงขุนเขาเอง
โอ้โหอ้าวแล้วทำไมสไปเดอร์แมนหน้าเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ย
สไปเดอร์แมนทรงอย่าง bad
อ๋อนี่มันสไปเดอร์แมนทรงอย่าง bad
ใช่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวใส่ชุดสไปเดอร์แมนมาแล้วเนี่ยต้องพาสไปเดอร์แมนไปซื้อขนมนะทุกคน
ใช่แล้ว
ถ้าเกิดว่าขนมที่มันไม่ใช่สไปเดอร์แมนนะก็จะไม่ได้กินก็จะอด
วันนี้จะอดเลยถ้าเราไม่เจอขนมในเซเว่นที่เป็นสไปเดอร์แมน
ใช่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าขุนเขาจะได้กินหรือเปล่าไปกันเลย
Let's go!
เราต้องเริ่มหากันก่อนว่าจะเอาอะไรดีเอ้าไหนเจอแล้วไหนดูซิ
นี่ไหนไหนเฮ้ย
ไหนดูซิ
ใช่ไหมสไปเดอร์แมนไหม
เฮ้ยสไปเดอร์แมนจริงๆด้วยทุกคนนี่เยลลี่สไปเดอร์แมนเอาได้แล้วหนึ่งขุนได้แล้วหนึ่ง
อร่อย
ไหนดูซิมีไหมคุณ มีไหมคุณเขา มีไหมนี่ใช่ไหมเนี่ยนี่ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ขุนเป็นเฟรนช์ฟรายที่ขุนชอบกินแต่ไม่ใช่นะ อ๋อ ไหนดูซิดูซิไหนไหนพาไปดูหน่อยมีไหมมีไหม
อันนี้มีไหม ดูไหม
ไหน มีไหมตรงนี้ อันนี้มันเยลลี่หมีไม่ใช่สไปเดอร์แมนนะทุกคน นี่ก็เยลลี่หมี มีไหมมีไหม เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ใช่แมงมุมเปล่า ใช่แมงมุมเปล่าไม่ใช่เหรอโอ้ ไม่มี ไม่มีไปดูข้างหลังข้างหลัง โหผ่านไปตั้งนานแล้วเพิ่งจะได้แค่อันเดียวเองขุนเขา โอ้หรือว่าวันนี้เราจะได้แค่นี้เอง ตรงนู้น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 มีไหมมีไหม มีไหมมีไหม มีไหมมีไหมมีไหม ดูสิ มีไหมเอ่ย มีไหม มีไหมมีไหม ไม่มีหรอ นมมีไหมทุกคนนมมีไหม มีไหมเอ่ยสไปเดอร์แมนมีไหมเอ่ย เนี่ยตั้งนานแล้วเนี่ยเพิ่งได้อันเดียวเอง วันนี้ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แหมตกใจหมดเลยเห็นแวบๆ เอามาดูซิจะได้ไหมเอ่ย ไอติมมันจะมีได้ไงสไปเดอร์แมนมันจะมีเหรอขุนเขา มีไหมมีไหมเอ่ย เฮ้ยสงสัยจะไม่ได้กินจริงๆแล้วมั้งเนี่ยขุนเขา เปิดดู อันนี้มีไหมเนี่ย มีไหมมีไหม ขุนมาดูตรงนี้สิขุนตู้นี้มีไหม
มีไหมอ่ะ
ตู้นี้มีไหมเอ่ยไหนตู้นี้มีไหม
อยู่ตรงนี้
มีไหมขุน
อยู่ตรงไหนหรอเอ้ยคุณเขาบอกว่าจะดูตรงนี้
มีไหม ไหน
นี่มาดูตรงนี้
มันไม่ใช่นะคุณอันนี้มันไม่ใช่สไปเดอร์แมน
ไหน
ไหนอันนี้ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงป๊าป๊า
เฮ้ยจริงด้วย
นี่ไง
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะเฮ้ยจริงด้วยทุกคนดูสินี่โอ้โหไอติมสไปเดอร์แมน เย้ได้กินไอติมสไปเดอร์แมนแล้วครับทุกคน ในที่สุดก็ได้กินไอติมนะครับน้องๆเกือบไม่ได้กินแล้วดูสิ
ใช่แล้ว
ตอนแรกหาแทบแย่เลยใช่ไหมขุนเขามีไหมตอนแรกหาเจอไหมหาไม่เจอทุกคนเกือบไม่ได้กินนี่ได้เยลลี่สไปเดอร์แมนมา แล้วก็ได้ไอติมสไปเดอร์แมนแกะกินกันเลยดีกว่า ว้าวไอติมสไปเดอร์แมน
ว้าว น่ากินไหมคุณเขา
น่ากิน
ไหนกินดูชี้ไหนกินดูชี้
เป็นไงสดชื่นไหม
จับสองมือเลยครับ
มีพลังไหมมีพลังไหม
มีพลังไหม
ขุนเขาเขาบอกว่าถ้ากินไอติมสไปเดอร์แมนนะจะปล่อยใยได้อะไม่รู้จริงหรือเปล่าไหนลองดูซิขุนเขา
อ๋อ
เฮ้ยขุนเขามันมีใยออกมาจากมือจริงด้วยอะ
ว้าว
โอ้โห น้องๆอย่าลืมไปทานกันดูนะเผื่อจะมีพลังเหมือนขุนเขา สำหรับคลิปนี้ขุนเขาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องหนูดีทีวีตรงนี้ไว้ด้วยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบา
บ๊ายบายหน่อยคุณเขาบ๊ายบา
ย กดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ขุนเขาด้วยนะบ๊ายบาย
ย